สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผม โอเคเนาะก็วันนี้อยู่กับตัว vivo X หนึ่งร้อย Ultra นะครับผมและมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน สิ้นสุดการ การรอมานาน เออ เนาะ สเปคก็หลุดมาเยอะ เออ แต่ว่าค่อย เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการทางการเฮ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว เออ เปิดตัวมันจะเป็นทางการสเปคเต็มเต็มจัดเต็มแน่นอนนะครับผมเนาะ เออ โอเค เรามาสเปค ของหน้าจอก่อนเลยดีป่ะทุกคนเนาะ เออ ตัวนี้หน้าจอนะครับผมเนาะให้ความใหญ่มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะผมทุกคนท่านนะ เออ เป็นหน้าจอแผงแบบ อ่า พิเศษเลยแล้วกันนะ เออ Super AMOLED อ่า E เจ็ด ด้วย อ่า เป็นของ Samsung หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับผมทุกคนเนาะ ความละเอียดตัวเนี้ย อ่า คูณนะ อ่า สามพันสองร้อย คูณด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล คือเอา เอาง่ายๆคือคมชัดนะ ส่วนอัตราส่วนต่างๆนะ ตัวนี้ ยี่สิบต่อเก้า เออ ก็ เฮ้ย แรงดีถูกเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวบอกราคาทีหลังแล้วกันนะ เออ แล้วก็ตอนนี้ อ่า อัตรา refresh นะครับผมเราสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับเนาะ อัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ คือครบคมชัดนั่นเองนะทุกคนเนาะ ส่วน อ่า สเปคเนาะ การสู้แสงแดดนะครับผมมีตั้งแต่ หกร้อย นะ เออ หกร้อย นิตสูงสุดอยู่ที่ สามพัน นิต ไปเป่าเองก็แล้วกันนะครับผม คือโคตรสว่างหูตาแตกแน่นอน เออ ถ้าซื้อ อ่า ใครซื้อไปก็ พิมพ์พูดคุย กันได้นะ เออ ใครเราแลก แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะ เออ ขอโทษด้วยทุกคน อ่า เลอไปนิดนึง ก็เอาต่อนะครับผมนะทุกคนเนาะ สเปคต่างๆ เออ โคตรดีเลยหน้าจอผมบอกไว้เลยนะ เออ แต่ว่า vivo เขาเก่งอะไร เก่งด้านกล้องถูกป่ะทุกคน ทางด้านกล้องนี่ผมบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกมากเลยนะคนเนาะ เออ ขนาดประหลัดลาออกมันยังกลับมาบอกว่าถูกจัด เออเอาจริงๆแม่งก็มุกมุกเก่าแหละ แต่ว่าอยู่คนเดียวไง เออเป็น ไม่ให้เพื่อนไม่มาทำด้วย เออนั่นแหละนั่นแหละอืม โอเคไป เอาง่ายๆต่อ เออ สเปคของทางด้านกล้องนะในนี้ อืม ผมบอกเลยยาวเหยียด ผมพูดยาวแน่นอน เออ มาฟังสเปคของกล้องหลังกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนท่านนะเออตัวเลนส์หลักนะครับผมเนาะ อยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลนะผมเนาะมีระบบกันสั่นภายในตัวเลยเออรูรูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ห้า เท่านั้นเองนะผมคือไม่ได้ใหญ่เออคือถ่ายภาพในความมืดได้นั่นเองเออง่ายๆ ส่วนเลนส์อัลตร้าไวด์นะครับผมเนาะห้าสิบล้านพิกเซลนะครับผมเนาะเออ รูรับแสงที่สองจุดตัวเออ สองจุดสอง เออถูกต้องละลิ้นพันเก่ง โอ้ย เออนั่นแหละนะทุกคนอืมส่วนอ่ากล้องเทเลโฟโต้นะครับผมตัวนี้อ่าทาง vivo เขาบอกว่าเลยนะว่าสองร้อยล้านพิกเซลขนาดเซนเซอร์หนึ่งนิ้ว โอ้โห โห ว้าว เออรูรับแสง สองจุดหก เจ็ด นิ้ว เอ้ยเจ็ด เอาอีกแล้วเรา เออนั่นแหละ ทุกคนเออที่อย่างพูดไป สองจุดหกเจ็ด เออแล้วก็มีระบบอ่าการสั่นมาด้วยนะก็เป็น OIS เออสามารถซูม อ่าดิจิทัลนอนได้ถึง สามจุดเจ็ด เท่าเนาะซูมแบบดิจิทัลได้อีก หนึ่งร้อยเท่าเออโห โอ้โหพูดผิดเมื่อกี้ เออซูมแบบออปติคัสนอนได้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เท่าโอเคเออส่วนอ่าดิจิทัลในหนึ่งร้อยเท่าโอเคพูดถูกแล้วแหละเมื่อกี้ลงขอโทษด้วยนะอืม ตัวนี้เป็นโคตรเทพเลยผมบอกไว้เลยนะแล้วก็อ่ามีชิปประมวลผลเกี่ยวกับด้านนี้มาโดยเฉพาะด้วยเออ ก็ใช้ชิปเซตเป็นชิปเซตอ่า อี เจ็ด นะหรือว่าหน่วยประมวลผลเป็น V สาม plus เอออันนี้ก็ไม่รู้เขาเขาบอกว่าอย่างนี้นะก็เฮ้ย คือไปลองจับเครื่องจริงเถอะเออทุกคนจะรู้ใช่นะผมก็ไม่เคยจับเครื่องจริงใช่ เออ งงเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเราค่อยไปอ่ามีเงินก่อนครับตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินครับซ่อมบ้านเรื่อยๆครับตอนนี้ โอเคครับต่อก่อนเลยแบบบ่นมากผมอะเออส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวเนี้ย ให้ความละเอียดอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับผมทุกคนทุกท่านถูกปะเออมี photo อ่า auto focus มาด้วยเออรูรับแสงที่ สองจุดสี่ห้า นะครับผมเนาะคือเอาง่ายๆครับถ่ายไว้ที่มืดนั่นแหละสบายๆเลยนะทุกคน เออ ส่วนอ่าการเชื่อมต่อต่างๆนานานะ ไอ้นี้เดี๋ยวก่อนเนาะเราฟังอ่า ซี พี ยู นั้นตอนนี้ก็เป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วแหละเขาเปิดตัวเนาะก็รองรับไอ้ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับผมทุกคนทุกท่านเนาะเออ ก็เออผมก็คาดการมาแต่แรกๆก็แหละตั้งแต่ข่าวหลุดนั่นแหละ เออ ถ้าใคร ดูผมมานานก็น่าจะรู้นะผมบอกมาตั้งนานแล้วแหละโอเคต่อไปเลยก็เป็นสเปคต่างๆที่ยังหลุดอยู่นี่นะอ่าก็ เข้าสู่ช่วงสรุปสเปคครับผม โอเค ต่อเลยครับผมทุกคนท่านนะก็ตัวนี้แน่นอนเป็น Android สิบสี่นะก็ตอนเนี้ยอ่า Android สิบห้าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานเนาะก็เมื่อวานวันซื้อวะนั่นแหละเออเพิ่งเปิดตัวไป ก็เออเขาอัปเดตมาแน่นอนเนาะถ้าวางขายปุ๊บอืม ตัวนี้นะครับผมเนาะรองรับมาตรฐานการอ้างกันฝุ่นเป็น ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็ ไอ พี หกสิบเก้า เนาะ โอเคนะทุกคนเนาะอย่างงงผมก็งงเหมือนกันเออทำไมมันสองอันพี่วะเออไม่ไร นี่คือสรุปข่าวมาพร้อมแล้วนะทุกคนเนาะเออรองรับมาอาการชาร์จเร็วนะตอนนี้นะ อ่าแปดสิบวัตต์เออไร้สายสามสิบวัตต์นะครับผมเนาะมีสแกนอ่าเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอมาให้นะครับผมเนาะก็จะใช้เซนเซอร์ของตัว อัลตราโซนิกมอเตอร์เชอ่าเชิงเส้นเออก็ เอาง่ายๆคือมีอะจบ เพราะว่าการอธิบายเรื่องนี้ยาวแน่นอนเออเนาะก็ ตีหนึ่งแล้วไม่รอดไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้รอยังยังยังคือคุยอะหาข้อมูลคือดูมาแล้วเออ ก็เข้าสู่ช่วงสเปคก่อนเพราะว่าหนึ่งเลย คือข้ออ้าง เออ ก็เอาต่อแล้วครับทุกคนเนาะก็ตัวนี้แบตเตอรี่ในอ่าให้มาที่ห้าพันห้าร้อยมิลลิแอมเออผมไม่ได้บอกไปเมื่อกี้ลืมเปล่าก็ไม่รู้เนาะเออ ก็รองรับก็ที่ผมบอกแล้วเนาะก็รองอ่ารองรับชาร์จเร็ว แปดสิบวัตต์อืมไร้สายสามสิบวัตต์นั่นแหละเหมือนกัน อ่าความหนักเบาเนาะอันนี้ค่าผู้หญิงอ่าอาจจะหนักไหมอันนี้ผมไม่รู้นะส่วนตัวผมใช้มือถืออะไรไม่เคยจะหนักไอ้ซัมซุง Galaxy เอ แปดสิบ อ่ะเออไอ้ที่กล้องหมุนได้อ่ะเออเขาบอกว่าหนักหนักหนักผมชินกับมือเรื่องจริงนะ เออ อันนี้อ่าน้ำหนักอยู่เพียงแค่สองร้อยยี่สิบเก้ากรัมเท่านั้นนะเออคือโคตรไม่น่าหนักอะไรมากแล้วก็ตัวนี้นะอ่าแน่นอนตัวนี้รองรับอ่าเป็น ห้าจี เนาะเป็น ห้าจี เวอร์ชันใหม่ด้วยอ่า ห้าจุดห้าจี เออโอเค โอ้โหผมบอกเลยว่าสุดจัดมากคือ vivo รอบนี้คือเขากะ คุมตลาดนี่ สุดจริงๆสเปคที่เขาให้มานะเออคือคุณเป็นเดินอ่าเอาโทรศัพท์ของ vivo เครื่องนี้นะนี่ย้ำเลยไปเดินอยู่กลางแดดอะสว่างเห็นแน่นอนเออ แต่ตอนนี้อ่าเป็นหน้าจอเป็น สองคำว่า สองเค เนาะ ทู เค แล้วกัน สอง เค กับ ทู เค เหมือนกัน ไม่ได้ต่างอะไรมากเออ ก็ใครสนใจเออเรื่องกล้องเนี่ยโอ้ยสุดจริงผมบอกไว้เลยนะเออแจกกันได้นะครับผมเนาะก็เซ็นเซอร์ใหญ่ถึงหนึ่งนิ้วเลยอ่ะเออเรื่องกล้องอ่ะ คือผมอาจจะพูดบางเรื่องอืมบางเรื่องอาจจะพูดแบบไม่รู้อันนี้อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าบางอย่างก็ไม่รู้จริงๆบางอย่างมันมีแต่ว่าหาหายากมากเออ แต่ว่าสีพื้นหลังเนี่ยอ่าแน่นอนผมรู้ไอ้สีพื้นหลังเนี่ยอ่าสีต่างๆของในเครื่องเขาอะเนาะเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากวงแหวนของพระอาทิตย์เออ เขาเออว่าพระไอตอนพระอาทิตย์จะทรงกฎทุกคนเห็นปะเออนั่นแหละเขาได้แรงบันดาลใจมา สงสัยมันดูเขาสงสัยมันอ่านักพัฒนามาดูในประเทศไทยเปล่าวะ เออ สวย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 เออแล้วก็ตอนนี้มีอ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าโมดูลกล้องเป็นชิปเซตต่างๆเออของตัวเครื่องนั่นแหละเอ accessory อะไรเออเนาะ เป็นกล้องเลยแหละเดี๋ยวผมเอาให้ทุกคนดูเป็นเคสกล้องเลยไม่เป็น เดี๋ยวค่าเอารูปลงได้นะเออ โอเคเนาะ เออแล้วก็ตอนนี้มันสามารถถ่ายภาพเป็นสามมิติได้เนาะก็ใครสนใจก็จัดเถอะมันจะมีอะไรมากเนาะ ก็โอเคนะครับผมทุกคนทุกท่านก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเออ ก็อย่าลืมนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเนาะก็ไม่ได้ขออะไรมากขอถึงสี่หมื่น subscribe ในแอปแดงแล้วก็ หนึ่งพันไอหนึ่งหมื่น subscribe ใน TikTok นะครับผมเนาะบ๊ายบายนะครับทุกคนเนาะเจอกัน คลิปหน้านะครับผมเนาะหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ติดตามกันด้วยสปอนเซอร์ก็เข้าได้ครับ บายครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่อยู่ในช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมก็ โอเค